สวัสดีครับผม Big Scanner นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ อ่า Hino ตัวนี้นะครับ แต่เป็นกล่อง หก ยู แซด นะครับ ตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ก็คือ Hino Kสิบสาม-C Com Common Rail นะครับ แต่แปลงนะเขาแปลงระบบนะครับ แปลงระบบเป็นอ่า หก ยู แซด นะครับ สั่งตัดระบบได้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เช็คนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ อ่านะช่างโก๊ะด้วยนะครับแหละอ่าฝั่งแหลมฉบังนะครับ ที่ให้ผมได้มาศึกษาแล้วก็ทดสอบนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเข้าให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ ต้องขอขอบคุณนะช่างโก๊ะอีกทีนะครับ ให้ความรู้ผมเยอะเลยนะครับ อ่าเข้าตอนนี้ผมเข้า automatic นะครับ ต่ำกว่าปี สองพันแปด ครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมเอา N Engine อย่างเดียวนะครับ กล่องเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมสั่งตัดสูบให้ดูนะครับ ปกติเป็น Hino เค สิบสาม นะครับ C Common Rail แต่เปลี่ยนกล่องตัดระบบไฟเดินระบบใหม่นะครับ เป็น หก ยู แซด นะครับ หนึ่งขีดสาม นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่าน Red Full Code อ่า ไม่มีโค้ดนะครับ อันนี้ Res Data Stream นะครับ อ่านข้อมูล อ่านค่าสดนะครับ เครื่องสแกนแต่ละที่ก็ต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ ในการเข้านะครับ แต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละพื้นที่ก็เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ของผม อ่า นี่ครับ เราจะได้พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้อ่านค่าสดนะครับ อืมแรงดันบูสต์นะครับ เทอร์โบ อ่า เดี๋ยวผมกดออก เดี๋ยวผมจะสั่ง test นะครับ กดแปลก็ได้ครับ ตอนนี้เราจะไปการควบคุมเครื่องยนต์นะครับ สั่ง injector หัวฉีด cut off อ่า เวลานั้นผมให้ต่ออินเทอร์เน็ตเพื่ออะไรบางคนอ่าให้กดแปล อ่า เอาใหม่นะครับ เขาให้ทำอะไร ตรวจเช็คสภาพรถทำงานเฉพาะตอนเครื่องยนต์ทำงานเท่านั้น ตกลงนะครับ กด confirm นะครับ ตกลง ครับ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตกลงนะครับ พอเราเลือกมา cut off แล้วนะครับ เขาให้เลือกชไนเดอร์ที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ผมเอาสูบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ่า โอเค อืม อ่า แล้วเราก็กด อ่า ต่อไป ตกลงนะครับ ต่อไปสูบที่สี่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ เอ่อ อยู่ที่ลบศูนย์จุดนะครับ เนี่ย สองศูนย์สี่ศูนย์ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เปิด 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 เห็นไหมครับ โอเค อ่า โอเค นี่ครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผม Big Scanner ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ